สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kae Channel นะคะ นี่เราก็มาดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะ เป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็เราจะมาทำเมนูอาจาดถั่วกันนะคะ นี่นะคะ อาจาดถั่ว อาจาดถั่วเนี่ยเป็นประเพณีของชาวมอญนะคะ เขาก็จะทำอาจาดถั่วกินกับข้าวแช่นะคะ เมนูนี้พี่พี่ๆสามคนเขาจะเป็นคนทำ เราจะเป็นลูกมือ ตอนนี้เราก็มานี่นะคะ มาเตรียมถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวเยอะมาก ใช้ประมาณ ห้าหก โลได้ ล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้วันนี้เราเป็นลูกมือเขา <laughs> นี่นะคะ แล้วก็หั่นถั่ว หั่นถั่วประมาณนี้นะคะ หั่นจนหมดนะคะ เพราะเวลาทำจริงๆแล้วมันจะยุบ นี่นะคะ หั่นไปเรื่อยๆ สาเหตุที่ทำเยอะเพราะว่าทำเสร็จแล้วก็ตักแบ่งแจกกันไปนะคะ สามสี่ บ้าน นี่นะคะ ได้ถั่วเยอะมาก อันนี้เราก็มาดูเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีถั่วเป็นเมนูหลักนะคะ เยอะมาก ห้าหก โลได้ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ แล้วก็มีปลา ปลาแห้ง นี่นะคะ แล้วก็มีอะไรนะ ส้มมะขามนะคะ มีส้มมะขามด้วย มีน้ำตาลปี๊บ ใช้น้ำตาลปี๊บด้วย แล้วก็กะทิกล่องใหญ่สองกล่อง นี่นะคะ ตามนี้เลย ตอนนี้ก็ติดเตาถ่านก่อนนะคะ ใช้เมนูแบบธรรมชาติค่ะ ติดเตาถ่าน <laughs> พี่สาวเป็นคนติด
ไม่มีเลย
เชื้อเพลิงดีด้วย
นี่นะคะ
เอาค่อยๆใส่ก่อนค่อยเติม
แล้วก็อันนี้เราก็จะตำนะคะ
เราไม่รับเหรอ
ปลาแห้ง ตำปลาแห้งนะคะ ให้ละเอียดเลย เพื่อที่จะใช้แกง พอตำปลาแห้งเสร็จเราก็ตำพริก แล้วก็ใส่กะปิลงไปสักสองช้อนนะคะ ก็ตำให้เข้ากัน
ระวังมันดิ้นร่วงมานะคุณพี่
ตอนนี้เราก็ตำพริกเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็พอแล้ว แล้วก็มาเทกะทิใส่หม้อนะคะ เพื่อที่จะทำแกงต่อไป
ไม่ใช่ใส่ไอ้น้ำพริกแกงเนี่ยน้ำพริกแกงที่ที่เราซื้อมาเนี่ยส่วนมากมันจะไม่มีกะปิหรอก
แดง
อืมเอได้บอกนะ
แต่ที่มันน่าจะมีน้ำข้างล่าง
หรือไม่น้ำอ่ะ
น่าจะมีป่ะก็ไม่รู้
ก็เดี๋ยวน้ำถั่วมันก็ออก
หมอไม่มีน้
ก็นั่นก็ได้เออนั่นก็ได้
เต็มหม้อ
ำเอาอีกไหมล่ะ อยากจะเอาอีกไหมล่ะ
ถือว่าอร่อยใช้ได้แล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านโดยรวมนะคะ ก็นั่งทำกันที่ศาลาหน้าบ้าน ลมเย็นสบายอะค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีซอสปรุงรส
ตอนนี้ก็เดือดสักพักเราก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่พอประมาณไปก่อน แล้วเรา
เดี๋ยวมาทอดปลาสลิดก่อนนี่มา
เดี๋ยวพอนั่นเราก็ใส่เพิ่มทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะ
ปลาสลิดเดี๋ยวก็แป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
อันนี้กลัวเตามันร้อนเลยพัดลมให้นะคะ <laughs> อาจารย์ถั่วสามพี่น้องค่ะ อร่อยสุดยอด อร่อยที่สุดในโลก <laughs>
นี่จะยุบไปหน่อยจะใส่น้ำพริกแล้ว มันจะได้เข้าไปอยู่ใน มาซื้อซื้อไปห้างทีซื้อพันกว่าบาทก็ใช้ได้เป็นเดือน นี่สองพันกว่าสามพันแม่งยังไอ้เหี้ยเดี๋ยวขาดนู่นขาดนี่เลย
แล้ว แล้วสงกรานต์เนี่ยกูไม่ได้พูดเลยสักคำว่ากูจะเลี้ยงหอยทอด นี่โฆษณาให้หมดเอาทอดอร่อย
มีถามหาเมนูหอยทอด
แล้วตกลง
เดี๋ยวทอดให้เขาอีก ข้างบนบ้าน
ตกลงอะไร
ไอ้หอยทอดเนี่ยเราจะทอดที่ไหน
เมนูหอยทอดวันนี้
ก็มันอยู่ในหม้อเดียวเราไม่ต้องไปอะไรนักหนา
ตอนนี้ก็ใส่พริก แกงลงไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวมันจะสุกหม้อเดียวเลย
ทำกะทิยังไง ฮะ
เดี๋ยวเอามาคั่วๆนี่ค่ะ ไม่มีน้ำอีกแล้วน้ำคั่วไอ้นี่
น้ำอะไร
เดี๋ยวเนื้อก็ต้องใส่น้ำอีกใช่ไหมเดี๋ยวเอาน้ำมาหม้อ ลุงเมน เนื้อเอาหม้อไหนเอาหม้อเล็กเหรอพอไหม
อืมพอพอ
เอองั้นก็เอาน้ำไปใส่ต่อ
หืม
เอาอันใหญ่อะไปใส่ เอาเอาน้ำในก๊อกก็ได้มันนั่น
ตัดไปแล้วเอาคลุกใส่เข้ามาข้างในเนี่ย
เต็มหม้อใช่ไหม
อืม
<laughs>
โอ้โหหลายตังค์เนี่ย
ต้องซื้อมาหมดอะเครื่อง
อืม
แกงเครื่องปรุงเครื่องปรุงมันต้องซื้อมาหมดอะเพราะว่าเพราะเราต้องใช้เดี๋ยวนี้ไปไปแกงแล้วบอกเฮ้ยฝีมือกูไม่ต้องไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่อย่าไปนั่นเลย ไม่ได้ มันต้องมีทั้งนั้นแล้วล่ะ
น่าช้างทำอะไรอย่างไรช้าง
ชิมรสชาติไง <laughs>
เหมือนกันหมดเหมือนแม่
เหมือนแม่เหรอ
เหมือนแม่ทุกคน
ไม่รู้จะดูอะไรฮะอาจารย์กูยังไม่ดู
ตอนนี้ก็ขอใส่น้ำตาลอีกสักหน่อยนึง แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนฝ่าถั่วฝักยาวจะเปื่อยนะคะ ต้องให้มันเปื่อยเละเลย
กูไม่ชอบเรือวิ่งนะ กูชอบอย่างนี้แต่ว่ามีเรือวิ่งเข้าวิ่งออกบ้างแต่ไม่มีไม่ต้องมีเรือรับส่งอ่ะ
แกงสามพี่น้องทำกันไปเถียงกันไป
อ่าขอให้เป็นน้ำอะไรนี่คือมันสนุกไง
<laughs> คงอร่อยน่าดูเนาะ
ถ้ามีเรือวิ่งเนี้ยโอ้โหกลางคืน
ตลิ่งพังที่หายเรื่องคืนโอ้โหนก
ที่บันไดเนี่ยมันไม่ได้ลงเรือกันมันก็เหมือนกับแค่นี้เขาบอกให้ไปล้าง
เข้ามา
พอใส่หอมแดงสามแดงไปแล้วมันก็ไม่มีเนื้อหอมแดงเลยหอมแดงมันก็ตัว
จากเต็มหม้อเหลือประมาณครึ่งหม้อ
นี่ครกจะใช้อะไรอีกไหม
ไม่ใช้แล้ว
ถั่วมันยุบลงไปเยอะมากเลย
ใช้ก็ไม่ล้าง น้ำเยอะ
เปรี้ยว
แกงคั่วถั่วอย่างไอ้แกงคั่วเรื่องอย่าง
เปรี้ยว
เพราะน้ำน้อยๆ
มันออกเปรี้ยวๆหน่อย
แกงคั่วมะเขือยาว
ๆไม่ต้องเละมันต้องแห้งเลย
ใส่ต้มมะขามไปแล้วเหรอ
ใส่ไปแล้ว โอ้โห ทำไมมันยุบขนาดนี้วะเนี่ยฮะ
ไปเยอะเลยเหรอ
ยุบเยอะเลยครึ่ง
ที่กลับมาใส่หม้อเล็กได้แล้ว ไม่มามันบอก
ต้องเคี่ยวจนกว่าจะเละ ลงไปแล้วบอกต้องเคี่ยวกว่าจะเละนี่มันยังเป็นตัวอยู่เลยยังไม่นั่นเลยเคี่ยวไปแล้วประเดี๋ยวติ๊กก็จะไอ้นั่นก่อนจะเอาเนื้อก่อน
ก๊อตจังไม่ลงกับก๊อตจัง
ตอนนี้แกงก็ได้ที่แล้วนะคะ เตรียมปิดไฟ ตักได้ ใครสนใจเมนูนี้ก็ไปทำกินกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
เปื่อยแล้วไม่ต้องยุ่ยเลยไม่ต้องนั่นเลย
คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ